ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เอ๋นะคะ ทีมงานเจโคค่ะนิสสัน เอส เค ชัวร์ก็มาอยู่ที่บ้านพี่เป้กับพี่แดงนะคะ พี่พรสวรรค์นะคะ กับเจ้านิสสันคลิกรุ่น วี แอล คันนี้ ซื้อสดเลย พี่รถมาเร็วจนพี่เป้กับพี่พรสวรรค์บอกปั๊มเงินแทบไม่ทันเลยนะคะ อันนี้เราจองในงานมอเตอร์โชว์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะพี่เนาะมอเตอร์โชว์ตอนแรกยังถามอยู่ว่ารถจะมาทันภายในเดือนนี้ไหม
ไหม
ใช่ไหมพี่แล้วก็เป็นไงบ้างคะรถมาแบบ
ปั๊มเงินไม่ทัน
อยากค่ะปั๊มเงินไม่ทันเลย
<laughs> ใช่
จองรถกันนะไปยังไม่ถึงสองอาทิตย์ดีเลยเนาะพี่เนาะแล้วก็รถมาแล้วแล้วก็นำรถมาส่งถึงบ้านกันเลย
ใช่ๆ ใช่ ค่ะ ใช่ๆค่ะ ๆ
ชอบใจไหมคะกับรถคันนี้พี่เป้กับพี่แดง
ก็ชอบ ชอบมาก <chuckles>
<chuckles> ค่ะ แล้วอ่าการบริการของเอ๋เป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ประทับใจนะคะ เพราะว่าน้องเขาก็มีอะไรก็โทรแจ้งโทรตามตลอด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แจ้งระยะเวลาเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
เราก็แบบสบายใจว่าเราจองไปแล้ว
ใช่
ไม่ได้เงียบหายไป
ค่ะ
อะไรประมาณนี้
<chuckles> แคมเปญก็ถูกใจเนาะพี่เนาะ
ก็
ค่ะ
สมน้ำสมเนื้อ
สมน้ำสมเนื้ออยากให้นิสสันมีเยอะกว่านี้นิดนึง <laughs>
ใช่ ใช่ สมน้ำสมเนื้อ สมน้ำสมเนื้อ
ค่ะ
ก็ไม่ ก็รับได้ใน
ค่ะ
ใน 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 ในสิ่งที่แบบการบริการ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อ
ค่ะ
ของสมนาคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ อีกไม่กี่วัน แล้วก็รถคันนี้น่าจะตอบโจทย์ครอบครัวของคุณพี่นะคะ
ค่ะ
ขับไปจะไปไหนจะทำอะไรปลอดภัยทุกเส้นทางเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ข อให้มีความสุขกับรถเจ้านิสสันคลิกคันนี้และที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
เงินวันนี้เกือบล้าน
<chuckles>
เฉียดล้านเลยนะคะพี่ที่ที่ที่จ่ายกันออกไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้พี่ได้คืนเป็นสิบเท่าล้านเท่าพันเท่าให้มีแต่เงินแต่ทองขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองขนความสุขแล้วก็ขนความร่ำรวยแล้วก็
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
กราบขอบพระคุณแทนนิสสันนะคะ
ค่ะ
ที่เลือกนิสสันใช้ต่อทั้งที่เป็นลูกค้าเก่าแล้วก็ใช้นิสสันต่อเลยไม่ไม่ไม่หนีกันไปไหนนะคะเป็นลูกค้าเก่าเป็นลูกค้าเก่าด้วยใช้นิสสันมาแบบเป็นเท่าไหร่แล้วพี่จะยี่สิบปีแล้วใช่ไหมพี่พรสวรรค์เนาะแล้วก็มาซื้อคันนี้อีกนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะอา
ยังไงขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
ตัวแทนนิสสันแล้วก็ เอส เค ชัวร์นะคะ ขอกราบขอบพระคุณจริงๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
รับรับรวยๆนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ